Hello everybody, welcome back to English class. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ชั้นเรียนภาษาอังกฤษก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง tense หลักของเรานะครับ เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องการใช้กริยาก่อนอันดับแรกเลยคำกริยาในภาษาอังกฤษนะครับ มีทั้งหมด 3 ช่องด้วยกัน แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำกริยาช่องที่ 2 กันนะครับ นั่นก็คือช่องอดีตนั่นเอง โดยช่องหนึ่งเนี่ยเป็น present นะครับ พูดถึงปัจจุบันนะครับ ช่อง 2 คือช่องอดีต เวลาเราพูดถึงอดีตเราต้องใช้ verb ช่องที่ 2 เท่านั้น ซึ่งภาษาอังกฤษการเปลี่ยน verb 1 เป็น verb 2 นะครับ มันก็มีกฎไม่ยุ่งยากมาก ถ้าคำกริยานั้นๆเป็น regular verbs นะครับ หรือคำกริยาทั่วๆไปนะครับ เราก็แค่ใส่ ed นะครับ หรือแค่ d ตัวเดียวให้กับคำกริยานั้นๆนะครับ แต่มันจะยุ่งยากตรงที่ว่าถ้าคำกริยานั้นเป็น irregular verb verb ประเภทไม่ปกตินะครับ โดย verb เหล่านี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนรูปไปเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เติม d ed อย่างเดียวแล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับ เรามี regular verbs เป็นตัวอย่างนะครับ โดย verb เหล่านี้จะเติม ed ก่อนอย่างแรก เช่นคำว่า start เติม ed นะครับ เป็น started order เติม ed นะครับ ordered enjoy เติม ed นะครับ enjoyed นะครับ กลายเป็น verb ช่อง 2 พูดถึงอดีตทันทีนะครับ ส่วน verb ที่ลงท้ายด้วย e นะครับ เราเติมแค่ d ตัวเดียวนะครับ เช่น verb ต่อไปนี้ hope เติมแค่ d นะครับ เมื่อเป็น verb ช่อง 2 hoped love นะครับ เติมแค่ d นะครับ loved move นะครับ เติม d อย่างเดียวนะครับ moved ต่อมาถ้าคำกริยานั้นลงท้ายด้วย y นะครับ เราจะเปลี่ยน y เป็น ied นั่นเอง เช่น study เป็น studied cry เป็น cried try เป็น tried แต่คำกริยาต่อไปนี้เป็น irregular verbs นะครับ ซึ่งเขาจะเปลี่ยนรูปไปเลย เราทำได้อย่างเดียวคือการจำให้ได้นั่นเอง ถ้าเราจำไม่ได้เราก็ใช้ไม่ถูกต้องนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า break เป็น broke ครับ ทำให้แตกหัก come เป็น came นะครับ มาถึง do เป็น did ทำนะครับ fly เป็น flew บินนะครับ go เป็น went ไปนะครับ hit เป็น hit ตัวนี้ไม่เปลี่ยนครับ verb 1ยังไง verb 2อย่างนั้นนะครับ แปลว่าตีหรือว่าแปลว่าชนกระแทกได้เช่นกัน have เป็น had มีนะครับ sit เป็น sat นั่งลง นั่งนะครับ swim swam ว่ายน้ำ take took นำไปเอาไปด้วย เราพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตต้องใช้ verb ช่อง 2 เท่านั้นนะครับ เช่นเราจะบอกว่าเราไปตลาดมาเมื่อวาน เราต้องพูดว่า I went to the market yesterday ถ้าพูดว่า I go to the market yesterday ฝรั่งอาจจะงงนิดนึงนะครับ ต่อให้เราไม่งงก็ตาม แต่เขาจะงงตรงที่ว่าทำไมเรามี yesterday แล้วเราไม่ใช้คำว่า went เราไปใช้คำว่า go แทน มันก็จะเกิดความสับสนขึ้นได้ในการสื่อสารนั่นเอง ต่อมาครับ เป็นการอ่านออกเสียงคำกริยาที่เราเติม ed ให้นะครับ เวลาเราเติม ed ให้เนี่ยมันมีสิ่งที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการออกเสียงก็ต้องเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ เวลาที่เรามองดูนะครับ มองที่ verb คำนั้นเราเติม ed เรารู้ว่า verb นั้นเป็นอดีต แต่ว่าเวลาเราฟังเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนคนนั้นเขากำลังพูดถึง verb ที่เป็นอดีต เวลาเราออกเสียงเนี่ยเราก็ต้องออกเสียงแตกต่างจาก verb ช่อง 1 เมื่อเป็น verb ช่อง 2 ที่เติม ed แล้ว เพื่อที่ว่าเวลาเราฟังเราจะได้ฟังออกว่าเขากำลังพูดถึงปัจจุบันหรืออนาคต verb ช่อง 1 หรือ verb ช่อง 2 นะครับ ไปดูกฎข้อแรกกันดีกว่า ข้อแรกเมื่อเสียงสุดท้ายของคำนั้นๆ เป็นเสียงสั่นนะครับ พูดง่ายๆเสียงสั่น ให้เราลองออกเสียงท้ายของคำนั้นๆดู เราเอานิ้วนะครับ หรือเอามือนะครับ แตะไปตรงที่กล่องเสียงของเรา แล้วเราออกเสียงสุดท้ายของคำนั้นๆ เช่นคำตัวอย่าง rain นะครับ เสียงสุดท้ายคือเสียง n นะครับ n เสียง n ออกเสียง n n นี่คือเสียง n นะครับคำว่า n มันเป็นคำแล้วไม่ใช่เสียง พยัญชนะผสมสระกลายเป็นคำนะครับ ตรงนี้เราเอาแค่เสียงนะครับ เสียง n คือเสียง n n n แล้วเราลองจับไปตรงที่กล่องเสียงของเราแล้วลองออกเสียง n นะครับ n n มันเราสังเกต เราสัมผัสได้ถึงการสั่นของกล่องเสียงของเราของเส้นเสียงของเราตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำใดก็แล้วแต่คำกริยาใดก็แล้วแต่ที่ลงท้ายด้วยเสียงที่เส้นเสียงเราสั่นนะครับ ให้เราออกเสียงว่า d d นะครับ เมื่อเติม ed แล้ว เช่น rain เป็น rained save นะครับ ตัว v v นี่คือเสียง v นะครับ v สั่นแน่นอนนะครับ ก็ออกเสียงเป็น d นะครับ ก็คือ saved play นะครับ ลงท้ายด้วย y แต่ y เนี่ยเป็นกึ่งสระกึ่งพยัญชนะนะครับ เราไม่ออกเสียง y ณตรงนี้นะครับ เราก็เลยไปโฟกัสตรงที่ a แทนเป็นสระ และสระนี้เป็นสระมีเสียงทำให้เส้นเสียงเราสั่นนะครับ เราก็ออกเสียงเป็น played played จริงๆ แล้วเนี่ยเจ้าของภาษาเขาไม่พูดกัน d ดังขนาดนี้นะครับ เขาพูดแค่เบาๆ เป็นธรรมชาติ แต่เราอาจจะยังพูดเป็นธรรมชาติไม่ได้ เราก็ฝึกให้มันดังมาก่อนนะครับ พยายามออกเสียง played rained นะครับ เพื่อที่ว่าตอนที่เราเริ่มเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ยไอความดังตรงนี้มันจะแผ่วลงมาตามลำดับของมันเอง และเราก็จะพูดได้อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเอง กฎข้อ 2 ครับ เมื่อเสียงที่ลงท้ายคำกริยานั้นๆ เป็นเสียงไม่สั่นนะครับ เส้นเสียงเราไม่สั่นเมื่อเราเอามือจับแล้ว ให้เราออกเสียงเป็นตัวอย่างเช่น look look ลงท้ายด้วย k เสียง k คือ k k ลองจับดูครับ k k ไม่สั่น ไม่เกิดอาการสั่นเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราเติม ed แล้วออกเสียงเป็น looked looked ไม่ใช่ look ช่อง 1 look เติม ed กลายเป็น verb 2 looked watch นะครับ ch เสียง ch คือ ch ก็ไม่สั่นนะครับ คอเราไม่สั่นเหมือนกัน เราก็ออกเสียงเป็น watched watched miss นะครับ ลงท้ายด้วยเสียง s นะครับ เสียงไม่สั่น เหมือนกัน s ฉันก็เติม ed ออกเสียงเป็น missed missed ข้อ 3 ครับ ออกเสียงเป็น ed โดยเราดูที่ตัวสุดท้ายถ้าคำกริยาคำนั้นๆ ลงท้ายด้วย t นะครับ แล้วเติม ed เราจะออกเสียงเป็น ted นะครับ เช่น wanted และคำกริยาที่ลงท้ายด้วย d นะครับ เติม ed ออกเสียงเป็น dead นะครับ เช่น needed การออกเสียงสำคัญมากนะครับ เราต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เขียนถูกอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเราออกเสียงผิดก็จะสร้างความสับสนให้กับผู้รับสารของเราเช่นกัน ต่อมาเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ให้เราลองฟังและระบุดูว่าคำที่เติม ed ต่อไปนี้คำกริยาที่เติม ed ต่อไปนี้ มีการออกเสียงแบบ d t หรือ ed กันนะครับ ไปดูคำแรกกันเลย ask นะครับ เติม ed ออกเสียงเป็น asked t แน่นอนนะครับ ออกเสียงเป็น t แน่นอน ข้อ 2 ครับ dance เติม ed danced ออกเสียงเป็น t อีกแล้วนะครับ ข้อ 3 ครับ fill ลงท้ายด้วย l เติม ed นะครับ filled ออกเสียงเป็น d นะครับ เพราะว่าเสียง l คือ นะครับ แล้วคอสั่น ข้อ 4 ครับ count นะครับ เติม ed กลายเป็น counted อันนี้ชัดเจนเลยเสียงสุดท้ายเลย counted ข้อ 5 ครับ kiss เติม ed kissed ข้อนี้เหมือนในตัวอย่างนะคำว่า miss ก็เป็นเสียง t นั่นเอง ข้อ 6 ครับ love เติม ed loved ชัดเจนเนาะเป็นเสียง d นะครับ เพราะเสียง v นั้นสั่นนะครับ ข้อ 7 ครับ match เติม ed matched นะครับ เหมือน watch เลยนะครับ เติม ed เป็น watched ก็คือเป็นเสียง t นั่นเอง ข้อ 8 ครับ end เติม ed ครับ ended นะครับ ตัวนี้ก็ชัดเจนเป็นเสียงสุดท้ายนั่นเอง ข้อ 9 ครับ pack นะครับ เติม ed เป็น packed นะครับ ตรงนี้ก็คือเสียง t นั่นเอง ข้อ 10 ครับ raise นะครับ เติม d แค่ตัวเดียวเข้าไปกลายเป็น raised เป็นเสียง t เนอะถ้าใครไม่แน่ใจว่าคำไหนออกเสียงแบบไหนนะครับ ให้เราลองใช้ Google ให้เป็นประโยชน์นะครับ โดยการพิมพ์คำเหล่านี้เข้าไปที่เติม ed นะครับ แล้วลองกดฟังดูนะครับ แล้วเลียนแบบดูนะครับ เราจะได้ออกเสียงได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น แบบฝึกหัดต่อมานะครับ เป็นการออกเสียงไม่ใช่แค่คำคำเดียวที่เติม ed แล้ว แต่ออกเสียงในประโยค มาลองดูนะครับว่าเราจะออกเสียงได้ดีแค่ไหนกัน ข้อ 1 Jack worked late last night นะครับ แจ็คทำงานดึกเมื่อคืนนี้ กริยาในประโยคนี้คือ work นะครับ เติม ed เนาะ ตัวนี้ออกเสียงเป็นเสียง t นะครับ เพราะว่า k เป็นเสียงไม่สั่นนะครับ ก็เป็น Jack worked late last night เวลาที่เราพูดเป็นประโยคในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ไม่ต้องออกเสียงชัดทุกคำเหมือนภาษาไทยนะครับ ออกเสียงแบบ smooth ไปทีละคำนะครับ ข้อ 2 ครับ Mr. Joe fixed the old fan for us Mr. Joe นั้นซ่อมพัดลมตัวเก่าให้กับเรา ให้กับพวกเรานะครับคำว่า fix เติม ed เป็น fixed ออกเสียงเป็น t อีกแล้วนะครับ 3 2 1 fixed แล้วเราลองอ่านทั้งประโยคดูนะครับ Mr. Joe fixed the old fan for us. ข้อ 3 ครับ She visited her grandparents last month. เธอไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าของเธอเมื่อเดือนที่แล้ว ตรงนี้ verb คือคำว่า visit เติม ed กลายเป็น visited นะครับ One more time อีกรอบหนึ่ง She visited her grandparents last month. ไปต่อกันที่ข้อที่ 4 นะครับ You weren't there when I needed you. คุณไม่ได้อยู่ที่นั่นตอนที่ฉันต้องการคุณนะครับ verb ในที่นี้คือ need นะครับ เติม ed เป็น needed นะครับ needed. You weren't there when I needed you. ข้อ 5 ครับ They planned to stay longer. Verb ในข้อนี้คือ plan นะครับ เติม ed ก็เป็น planned นะครับ ออกเสียงเป็น d นะครับ planned เขาวางแผนไว้ว่าจะอยู่นานขึ้น คงจะยังไม่รีบกลับเนาะ They planned to stay longer. ข้อ 6 ครับ A customer requested a green shirt นะครับ verb ในที่นี้คือ request นะครับ เติม ed เป็น requested นะครับ requested แปลว่าลูกค้าต้องการเสื้อเชิ้ตสีเขียวนะครับอีกรอบหนึ่ง A customer requested a green shirt. เราต้องพยายามออกเสียงให้มีความใกล้เคียงกับเจ้าของภาษาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อเวลาเราพูดออกมาผู้รับสารจะได้ไม่สับสนว่าเรากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่คำไหนอยู่นะครับ จบไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากทุกคนไปฝึกออกเสียง ed เพิ่มเติมนะครับ เวลาที่เราพูดคำกริยาที่เติม ed เพื่อสื่อถึงอดีตเราจะได้พูดถูกและผู้รับสารจะได้เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั่นเองว่าเราพูดถึงในอดีตนะ ไม่ใช่ณตอนนี้ Thank you so much for listening. See you next time. Bye bye.